สิบแปด
ฮะ
สิบแปดฉากสอง ใช่ใช่
ค่ะอ่านได้เลย เอาเลยนะคะสิบแปดฉากสองค่ะ
สาโรจน์จบปริญญาเอกจากอเมริกาแล้วค่ะนะวันดี เป็นคนแรกในจังหวัดเรานะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มแรกๆของประเทศด้วย
โอ้ยแบบนี้ต้องระวังแล้วครูมนทา อย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลงเรื่องแปลกนั่นไง เกี่ยวกับคนที่สมองดีผิดมนุษย์ แต่ว่าอย่างอื่นบกพร่องหมดเลย
ที่เรียกว่าเรนแมนน่ะเหรอคะ ไม่ค่ะ สาโรจน์ไม่ได้เก่งผิดมนุษย์ เขาน่ะเก่งเท่าแชมป์โลกนะ แต่เพราะอาขุนอาเปล่งคุณยายเนี่ย เลี้ยงอย่างถูกวิธีให้ความรักเต็มที่ เขาก็เลยมุ่งหาวิชาอย่างเดียวไม่